สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ EP นี้ม่อนก็จะพาเพื่อนๆและ FC มาดูว่าในแต่ละ1วันนะคะ ในแต่ละ1วันม่อนทำอะไรบ้างแล้ว ทำไมม่อนถึงไม่ค่อยได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวม่อนจะพามาดูว่า ม่อนทำอะไรบ้างอันนี้คือเป็นคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าม่อนจะถ่ายให้ดูว่า ม่อนทำอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น เศียรพ่อแก่นะคะ เป็นเศียรพ่อแก่ที่ มีคนที่ม่อนรู้จักนะคะ มีคนที่ม่อนรู้จักเนี่ยเขาก็จะมาให้ม่อนปั้นให้นะคะ อันนี้คือมันเป็นงานกุกระดาษนะคะเพื่อนๆมันไม่ใช่งานหล่อเรซิน งาน1ชิ้นจะใช้เวลาในการทำ เนาะ จะใช้เวลาในการทำ ค่อนข้างที่จะนาน เพราะว่าพอ เราได้งาน1ชิ้น เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่างานพวกนี้มันเป็นงานทำมืองานกุกระดาษ หลายๆอย่างน้ำหนักของเขาอ่ะจะเบามันจะไม่เหมือนกับงานเรซินที่หล่อมาแล้วได้เลยนะคะ แล้วก็ เขาก็จะมาให้เราเนาะ ให้เราเขียนหน้านะคะ เขียนหน้าเนาะก็จะติดให้เขียนหน้าเนาะ แล้วก็ วาดช้องหลังเนาะ ช้องหลังแล้วก็ติดลายเนาะติดลายหรือว่ากระแหนะลายนะคะเนาะก็กระแหนะลายแล้วก็ติดเนาะประดับด้วย พลอยสีต่างๆ อันนี้คือมันเป็นงานทำมือนะคะเพื่อนๆเนาะ งานทำมือส่วนอันนี้นะคะ ส่วน จอนหูอันเนี้ยมันเป็น มันเป็นฉลุกระดาษมานะคะฉลุกระดาษแข็งเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนก็ อันนี้ก็ เท่าประมาณกำมือของม่อนนะคะ เท่ากำมือนะถามว่าใหญ่ขนาดไหนถามว่า ทำไมถึงทำนะคะทำไมถึงทำก็มีบางคนนะคะ บางคนเนาะก็ เชื่อเนาะ เชื่อเรื่อง บูชาครูบาอาจารย์แล้วจะดีอะไรเงี้ยบางคนก็ให้ม่อนทำแล้วก็เอาไปไว้ที่หน้ารถหรือว่า FC บางท่านนะคะก็จะ เอาไปให้กับ ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยที่ท่านเคารพนับถืออะไรเงี้ยก็เขียนอักขระอะไรเงี้ยเขียนอักขระเขียนดวงเขียนอะไรเงี้ยเขาก็เอาไว้บูชาที่บ้านเพราะว่าถือว่าเป็นขนาดเล็กเนาะไม่ใหญ่มากอันนี้คือเป็นเศียรพ่อแก่นะคะอันนี้ คือ เป็นงานทำมือนะคะทำมือ ค่อนข้างที่จะเบา และส่วนนี้นะคะก็เป็นเศียรพ่อแก่เหมือนกันอันนี้คือ ม่อนทำเรียบร้อยแล้วเนาะทำเรียบร้อยแล้วบุกระดาษเรียบร้อยแล้ว เนี่ยพอดีมันจะเป็นแบบมานี้นะคะเพื่อน เนี่ยเรา ติดลายเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ เราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่า ลูกค้า ต้องการ ปิดทองคำแท้หรือว่าเป็นเงินเป็นนาคแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้คืออันนี้มันจะทำเป็นโครงไว้นะคะโครงไว้เนาะเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะที่ม่อนทำเนาะ ส่วนมากงานต่างๆนะคะที่ม่อนทำม่อน ก็จะทำช่วงเวลากลางคืนนะคะเพื่อนๆช่วงเวลากลางคืนเวลาที่แบบค่อนข้างที่จะเงียบอะไรเงี้ยมีสมาธินิดนึงอะไรเงี้ย แล้วเราก็มานั่งเขียนอะไรเงี้ย ส่วนพวกหน้าตาอย่างเงี้ยคือเราจะเขียนแบบ guideline ไว้ก่อนนะคะ guideline แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า หน้าแต่ละหน้าของพ่อแก่ที่ม่อนทำให้กับคนที่ติดต่อมานะคะ ส่วนมากแล้ว หน้าตาจะคล้ายๆเนาะอันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆหน้าตาจะคล้ายๆกับคนที่ติดต่อมาให้ม่อนเขียนหน้านะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้เนาะ ก็แล้วก็มีเศียรเนาะอันนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะพระพิฆเนศ <coughs> อันนี้พระพิฆเนศก็ เป็นงานกุกระดาษเหมือนกันนะคะเพื่อนอันนี้เป็นงานกุกระดาษถามว่าทำไมต้องกุกระดาษงานกุกระดาษเนี่ยคือ1เวลาที่ตกมานะคะเหมือนว่าเศียรท่านร่วงมาอย่างเงี้ยมันจะไม่แตกถ้าเปรียบเทียบกับพวกงานเรซินที่หล่อมานะคะเพื่อนๆถ้าตกมาปุ๊บคือเขาจะมีความบางเนาะแล้วเขาก็จะแตกเลยแต่อันนี้คือเป็นงานกุกระดาษเนาะเพื่อนก็จะไม่แตกนะคะเพื่อนอันนี้จะไม่แตก อันนี้ก็เป็นคนที่รู้จัก สั่งให้ทำเนาะก็ยังไม่มีเวลาไปส่งให้ พี่เขาเลยนะคะเนี่ยมันทำ ก็ประมาณเท่านี้เหมือนกัน เนาะอันนี้ แต่นี้เขาก็ เขาให้ม่อนทำเขาก็เลย ไหว้วานนะไหว้วานให้ม่อนไป ให้ อาจารย์ที่นับถือเขียนอักขระอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ อันนี้ข้างในก็จะทาสี ให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็ อันนี้ก็ได้ความเมตตามานะคะ ได้ความเมตตา ท่านก็เขียนยันเนาะ เขียนยันเขียนตรงงวงอะไรเงี้ย เราก็เลยถามว่าพี่จะเอาไปทำอะไรเขาก็เลยบอกว่าจะเอาไปไว้ที่ร้านเพราะว่าเขาเปิดกิจการร้านค้านะคะอยากวางไว้แบบเล็กๆอะไรเงี้ยอันนี้นะคะ อันนี้คือม่อนทำเนาะแต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่า งานทุกชิ้นถ้าอยากให้ม่อนทำหรือ จะปรึกษาม่อนอย่างเงี้ยให้ม่อนทำแล้วจะบอกว่า อยาก ได้ไวๆอย่างเงี้ยมันต้องบอกเลยนะคะว่ามันทำให้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า งานทุกชิ้น เราต้องใช้สมาธิและต้องใช้เวลาถ้าทำแล้วทำไม่ดีม่อนจะไม่ทำเพราะม่อนจะไม่อยากให้ของอะไรที่มันไม่ดี ออกจากมือม่อนเวลาม่อนให้อะไรใครไปก็แล้วแต่ม่อนอยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะเพื่อนถ้ามาแล้วแบบรีบอะไรอย่างเงี้ยมีกำหนดระยะเวลาอย่างเงี้ยคือ ไม่ต้องติดต่อม่อนมาเนาะเพราะว่า ม่อนคงทำให้ไม่ได้เพราะว่าทำไปก็ไม่สวยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกเนาะ ก็เป็นบางส่วนนะคะอันนี้ก็ อันนี้ใครรู้จักบ้างเอ่ยอันนี้คือก็ ทำไว้นานมากนะคะเพื่อนๆก็มีอยู่อันเดียวเนี่ยทำไว้นานมากเนาะ ทำไว้นานมากก็เรียกเปรียบเสมือนว่าเป็นครูเลยอะคือแบบ ตั้งแต่สมัยเมื่อประมาณ10 กว่าปีแล้วอะค่ะเพื่อนๆอันนี้ม่อนทำเนาะม่อนทำ เนี่ยเขียนหน้าอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ทำมาเนาะ เขียน อันนี้เป็น อันนี้ เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆก็ สิ่งที่ม่อนทำเนาะสิ่งที่ม่อนทำเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปเนี่ย ม่อนจะพาไปดูว่า ม่อนทำอะไรบ้างนะคะมีอะไรบ้าง เนาะ ทำไมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะเดี๋ยวม่อนจะพาไปดูนะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามานะคะม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ